ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เจอกันครัวคุณภีมนะคะ วันอาทิตย์นะจ๊ะก็จะมี pork chop นะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะสามีกำลังจุดเตาข้างนอกนะคะ อากาศเย็นนิดหน่อยค่ะ แต่เราก็จะทำส้มตำปลาร้านะคะ เราไม่มีเราไม่ใส่ปูค่ะสามีไม่กินนะคะ ก็จะนี้เป็นปลาร้านะคะ เครื่องต่างๆที่ที่เห็นนะคะ กุ้งแอบใส่กุ้งนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคนะคะดูเจอกันค่ะ บางทีมีผัวก็ลำเสียรำคาญเหมือนกันนะคะ แบบว่า อะไรก็ไม่รู้นะคะ แบบว่า เราบอกว่าเราจะกริลอันนี้เราจะทำข้างในบ้านใช่ไหมคะ นางก็บอกว่านางจะควันมันจะเยอะ โอเคงั้นเธอก็ออกไปทำข้างนอกนะเพราะฉันไม่ออกเพราะอากาศมันหนาวมีการบอกว่าอากาศไม่หนาวหรอก ไม่หนาวสำหรับพวกหล่อนเข้าใจไหมฉันไม่ใช่เกิดที่นี่อือฮะมันหนาวสำหรับฉัน รำคาญแล้วก็ไปทำเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งอีดอกรำคาญจริงๆนะบางทีนะ จริงๆของขึ้นเขาบนนิดนึงค่ะ ไปแปลฟังเอาเองนะนี่ค่ะที่นางติดอยู่ รถแข่งหีแตก เกนแตก for you ไม่กินกล้วยแทนอาหารเย็นสำหรับอีดอก ค่ะให้นางไปตากลมตากหนาวเองค่ะ ค่ะมาเลยนะจ๊ะตำเลยนะจ๊ะเสร็จมีการเดินเข้ามาบอกพี่ยังไงรู้ไหมส้มตำไม่ต้องเผ็ดนะวันนี้อะ ทุกทีก็เห็นมึงแดกเผ็ดซะจนอีสามีบ้านี่แล้วบางทีก็ลมเสียนะคะไม่ได้มานินทาไม่ได้ด่านะด่านั่นแหละค่ะ แต่ลมเสียทุกทีโหกินเผ็ด นี่เป็นแต่จริตหีคัน เนี่ยใส่ปูแม่เลยเดียว ของขึ้นนะเจ้าแผ่ว่าขึ้นผ่องใช่อี หืมถามกำเตอะเข้ามาแล้วฮะ แผ่จะบอกขึ้นเหมือนก็จะอี ขึ้น อยากจะตำส้มตำเหมือนเหมือนเหมือนส้มตำนะฮะมันตำละออนจ้าอันนะวันนี้นะ อือหือ ตำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกอีไหนคะ อือหือ ตาลนิดนึงนะคะ เพื่อความหวานที่นางอยากได้ ใส่หมดเลยค่ะมีอะไรก็ใส่วันนี้มะเขือเทศไม่ค่อยมีน้ำเลยค่ะ ต้องตำดูแห้งๆนะคะเดี๋ยวเราต้องเจิ่งด้วยน้ำ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะบีบลงไป เปรี้ยวสะใจ จะออกแดงๆนะคะวันนี้ ทำเสียเบาๆนะจริงๆนะ กูรำคาญป้ามากเลย นี่นางตำแบบอารมณ์เสียนะคะ แค่ค่ะเดี๋ยวเจอ นี่ค่ะตำแบบเด็กๆนะคะแต่รสชาติเผ็ดมากพริกบ้าพริกบอเนี่ย ขาดหอยขาดปูขาดปลาของฉันไปค่ะของสามีนะคะ เดี๋ยวพี่พิมจะใส่ปูเพิ่มค่ะแล้วก็หอยดอง ค่ะสำหรับอีฉันนะคะรับไม่ได้ค่ะ ที่ไม่ได้ใส่ปู แบ่งให้นางไปละ น้ำท่วมเนี่ยอเมริกานอร์ทแคโรไลนา นี่สิ แล้วก็หอยดองค่ะถึงจะใช่ฉัน น้อยเตอะ เจิงค่ะ ไม่ต้องพูดถึงนะมันเจิงกว่าเห็นไหม ดูมีสีสันมันดูนัว นี่ค่ะ grilled pork chop ง่ายๆค่ะกับส้มตำปูปลาร้านะคะหอยดอง นี่ของสามีสีสันแตกต่างกันเลย สองชิ้นไม่ไหวชิ้นเดียวพอละ grill แบบแห้งๆแล้วก็อร่อย ดูไปสิ ลูก ความแซ่บตรงอันนี้ค่ะ อืม อืม Pork chop.
It a total loss.
There's no such thing as uh, collateral damage. Uh, this is human beings. This is tremendous loss of life, staff and patients. It's a disgusting uh, event.
Today, first-hand accounts emerged of the horror of the hour-long bombardment. Look. Leah Sultanex was a nurse at the hospital. He said, there are no words for how terrible it was. In an intensive care unit, six patients were burning in their beds.
ง่ายๆค่ะวัน อาทิตย์ หืม easy easy
In an operating room, a patient was there on the operating table, dead in the middle of the destruction.
โอเค เร็ว
Saifullah described how one of his sons was wounded in the chest.
It's okay
Military officials tell N B C News an A C one thirty gunship armed with multiple cannons like this one was over Kunduz at the time.
เนื้อพอทีวี
The Pentagon said an airstrike targeted Taliban militants shooting at U S forces advising Afghan troops. Doctors Without Borders says no one reported any fighting in the compound before the attack.
The main hospital building where our medical personnel were caring for patients was repeatedly
เนื้อน้อยเนื้อนิดก็อร่อยค่ะ
and very precisely hit.
The charity says to avoid being targeted accidentally,
ต้อง แซ่บอย่างนี้ค่ะจะมาแบบว่า ปลาร้าอย่างเดียวไม่ได้
on the hospital's precise G P S coordinates. And a U S official said today the military takes every precaution to avoid civilian casualties. So how could this have happened? Fighting in an urban area,
พี่กายค่ะ บ๊ายบาย
uh, using smart munitions.